สวัสดีครับวันนี้ให้ชม พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับเนี่ยฮะ ท่านชมฮะนี่ฮะ เนื้อโลหะจะแห้งครับซีด แล้วก็จะมีความกร่อนลักษณะพิมพ์ทรงก็จะมีขี้ตาแล้ว คางด้านซ้ายของท่านน่ะ จะเป็นเหลี่ยมฮะ เนี่ยฮะคางด้านซ้ายจะเป็นเหลี่ยมๆนี่ฮะ ท่านดูภาพรวมก่อนฮะอันนี้น่าจะเป็นขี้ตาสามฉาย ตัวตะไบที่ฐานเนี่ยฮะ ตะไบหยาบครับ เนี่ยฮะ ท่านชมฮะนี่ฮะมีความแห้งความเหี่ยวความกร่อน ของเนื้อโลหะนะ เนี่ยครับ ดูเสียนท่านมั่งฮะ เนี่ยมีรอย เนี่ยนะฮะ มีรอยเม็ดเดือดที่เสียนอันเนี้ย ก็จะมีคราบไคล ที่เสียนของท่านครับเนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ด้านหลังท่าน อันดูด้านล่างท่านบ้างฮะ นี่ครับก็จะมีเม็ดเดือดเม็ดแรงต่าง นี่ครับแล้วก็มีรอยตะไบรุ่นเก่าที่หยาบ ครับ นี่ฮะ ท่านชมครับ พระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานฮะ พิมพ์ขี้ตา สามชายท่านดูโลหะนะที่ สังกติท่านนะ กร่อนเลยฮะเห็นมีความกร่อนฮะความเหี่ยวความย่นเลยนะ เนี่ยฮะ ท่านชมครับเนี่ยฮะ ความ ที่หน้าหัวเข่าซ้ายท่านฮะ รอยผิวเปิดนะฮะ ก็ลักษณะก็เหมือนไอ้ ขันลุงหินนะฮะสีลักษณะออกซีดๆฮะ เหลืองอมเขียวออกซีดๆ ครับ เอาดูด้านหลังบ้างครับ นี่ฮะ นี่ฮะด้านหลังท่าน ด้านเศียรท่าน ท่านดูตรงคอท่านนะ นะดูเนื้อโลหะนะเหี่ยวย่น แห้งครับซีด เนี่ยฮะ แล้วก็จะเป็นรอยตามมุ้งครับ เนี่ยจะมีรอยตามมุ้งนั่นนะฮะแล้วจะมีเม็ดเดือดอะไรต่างๆเยอะครับ ชมครับ เดี๋ยวลองดูกล้องจากกล้องที่ลง นี่ครับ นี่ด้านหลังท่านฮะ นี่ครับ นี่ตรงซอกคอท่านฮะ จะมีคราบขี้เบ้า นะ นี่ฮะความแห้งความเหี่ยวความกร่อนฮะโอเค ครับ มาดูด้านหน้าหน่อยครับ เดี๋ยวครับโทษ เนี่ยฮะ ท่านชมครับ นี่พิมพ์ขี้ตานะฮะ เนี่ยกรามด้านซ้ายท่านจะเป็นเหลี่ยม นี่ครับนี่ฮะ คราบขี้เบ้าแล้วคานเหี่ยวความกร่อนความย่น ความแห้งของเนื้อพระผิวพระครับ นี่ขี้ตาครับ ขี้ตาสามชายครับอันนี้รอยเบ้าที่หดตัวแล้วก็มีขี้เบ้าลงอยู่ในบ่อในหลุมนั่นนะฮะ เนี่ยครับ โอเคครับ เนี่ยฮะ หลวงพ่อเงินบางคลานครับกีตาสามชายครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ